อันนี้รถจอดอยู่ซื่อเด้อครับ เพิ่นก็มาล็อกล้อครับ เพิ่นว่ารถท่อมันเสียงดัง
โอ้ยอย่าเรื่องมากเดี๋ยวเขาปรับสองพันเลยดิ โอ้ยอย่าเรื่องมากเดี๋ยวเขาปรับสองพันเลยดิ
ถ้าเรื่องมากนี่ถูกปรับสองพันนะครับ ห้ามเรื่องมากเด้อครับ <laughs> นี่ล่ะครับ เพิ่นก็วัดไปเนาะ วัดไปบัดทีนี้ เสียงมันบ่เกินบัดนี้ มันได้แค่เก้าสิบสามหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิวัดรอบสองเด้อบัดนี้
ออกมาครับรอบครับ
ชึบ เอ้ย เข้ามาใกล้จักหน่อย เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย ใกล้ๆอีก เอ๊ะ จึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เหลี่ยมเตอะ เออ เหลี่ยมเตอะ ก็ทีนี้มันก็บ่เกินคือเก่าครับ มันได้เก้าสิบสี่ครับ เพิ่นขอวัดรอบสามเด้บัดนี้
เรามันเราวัดไม่ถึง เรามันเราวัดไม่ถึง
อ้าวบัดนี้ วัดบ่ถึง วัดไม่ถึงก็วัดใหม่เลยสิครับ เอ้ย จะปัด เอ้ย ใกล้อีก ใกล้อีก เอ้ย เอ้ย ขยับเข้าไป เอ้ย เหลี่ยมเตอะ เอ้ย อ๋อ ขยับมาอีก เอ้ย สุดยอดจริงๆ เอ้ย อ่า อ่ะ อ่ะ เจ็ด เอ้ย เป็นจั่งใดบัดนี้ <laughs> เออ ไก่บัดนี้ไปสิผ่านเนาะ ถามดู สรุปว่าเรียบร้อยครับ เก้าสิบแปดครับ
เอาเอาสิครับ
เก้าสิบแปดเดซิเบลครับ
ไปเข้าไปปรับ ไปดิ
เสียค่าปรับครับ ถูกหรือผิดก็เบิ่งกันเอาเด้อครับผม
ครับ
การมันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งเนาะครับผม มื้อนั้นผมก็ได้เข้าไปทำธุระอยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับ ก็เลยว่าไหนไหนก็ไปทำธุระแล้วก็เลยอยากเที่ยวนำเลย ผมก็เลยคุยกันกับแฟนผมว่า เออ สิไปเที่ยวไสดี ผมก็เลยบอกว่าเอาหอโหวดก็ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้แล้วก็ฝนมันก็ตกนำครับ ตอนนั้นจะได้หลบฝนนำ บัดนี้ก็พากันขี่รถไปหอโหวดครับ แล้วก็พากันไปจอดอยู่ ตรงจอดรถนะครับผม ที่จอดรถแถวแถวบึงนะครับ ก็จอดไว้ตรงที่เป็นช่องจอดรถนะครับผม พอจอดรถเสร็จก็ถอดหมวกกันน็อกถอดอิหยังเนาะครับ เก็บอุปกรณ์ เก็บของเก็บหยังนะครับ แล้วก็ยืนคุยโทรศัพท์คุยธุระกับ อ่า ญาติเนาะครับผม ประมาณสิบสิบห้านาทีนี่แหละครับ ตอนที่ยืนทำอิหยังอยู่นั่นก็ บ่มีตำรวจหรือ ว่าบ่มีอิหยังมาเดะครับ ตอนนั้นน่ะ ก็คือ อยู่ตรงรถน่ะก็อยู่แค่นั้นเลยครับ บ่มีตำรวจขี่ตามมาหรือบ่มีอิหยังเลยครับ บัดนี้ก็พอเสร็จธุระเก็บของอิหยังแล้วแล้วก็เดินเข้าไปชมในโหวดครับ ก็เดินชมตามปกติครับ ชมวิวชมหยังไป พอเสร็จแล้วก็ลงมารถคือเก่าครับ ลงมาที่รถเนาะ พอกำลังสิกลับเนาะครับ ก็เลยเห็นว่า ล้อรถอะมันถูกโซ่ล็อกไว้ครับผม แล้วก็มีกระดาษใบสีเขียวๆครับ อ่า ทับไว้ ทิ้งเบอร์ไว้นะครับว่าเป็นสภ.ร้อยเอ็ด บัดนี้ผมก็ได้โทรไปครับ บอก ผมก็ถามว่า อ่า มาล็อกล้อเฮ็ดหยังครับ ข้อหาหยัง ให้เขามา อั่น ปลดโซ่ให้ผมแหน่ ผมสิกลับบ้าน เพิ่นก็บอกว่าถ้ามีหยังเข้ามาคุยกันสภ.เลยครับ ผมก็งงว่าตอนนั้น เอ้า ตอนมาล็อกคือมาล็อกได้ แล้วตอนมาปล่อยเป็นหยังคือขับรถมาปล่อยบ่ได้ ผมก็เลยถามว่า ผมสิไปได้จั่งใดในเมื่อผมบ่มีรถไป ล็อกล้อผมอยู่เนี่ย ผมสิไปจั่งใด เพิ่นก็บอกว่าให้เดินมาเลยครับ ให้ย่างไปเลยครับ มันก็ไกลพอสมควรอยู่ครับ เทิงฝนมันก็รินนำก็รินนำ บัดนี้ผมก็บ่มีทางเลือกครับ ผมก็ต้องเดินไปครับ เดินไป พอตอนนี้ถึงผมก็ได้คุยกับงานจราจรครับ ได้คุยกับคนที่มาล็อกล้อไว้ครับ ผมก็ถามว่าข้อหาอิหยัง เพิ่นก็แจ้งผมครับว่า รถมันถ้อยเสียเสียงดัง เพิ่นว่าจั่งซี้ครับ ผมก็เลยว่า เสียงดังบ่ดังก็ต้องเบิ่งครับว่าวัดว่าเสียงมันดังเกินหรือบ่เกินแบบนี้ครับ แล้วผมก็บอกว่า แล้วรถจอดอยู่ซื่อ บ่ได้จอดแบบว่าผิดที่จั่งซี้ครับ มาล็อกล้อได้จั่งใด แล้วก็มันบ่แม่นด่านตรวจด่านหยังจั่งซี้แหมครับ สิมาจับแบบนี้ได้จั่งใดครับ ผมก็เลยถาม เพิ่นก็เลยว่ามันเป็นความผิดซึ่งหน้า ผมก็เลยว่า มันเป็นความผิดซึ่งหน้าได้จั่งใดในเมื่อตอนที่คุณไปล็อกล้อน่ะบ่มีคนอยู่รถ นั่นก็หมายความว่าบ่มีคนอยู่รถ บ่มีคนกระทำความผิด บ่มีคนกระทำความผิดแล้วมันสิเป็นกระทำความผิดซึ่งหน้าได้จั่งใด ผมก็ถามเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าอย่าเรื่องมากอย่าเรื่องมาก ถ้างั้นก็คือปรับเลยสองพันยึดรถยึดท่อยึดหยังจั่งซี้แหมครับ ผมก็เลยบ่ค่อยอยากเว้าอิหยังหลาย บัดนี้ผมก็เลยว่าคันซั้นก็ฟ้าวไปตรวจตรวจให้มันแล้วครับ เพราะว่าฝนก็รินแล้ว แล้วผมก็อยากกลับบ้านนำ เพราะตอนนั้นก็สี่โมงห้าโมงแลงมันก็ค่ำแล้วจั่งซี้เนาะ พอแต่นั้นเพิ่นก็ขับรถไปวัดครับ ผมก็เดินตามไปแล้วครับ เพิ่นบ่ให้ผมซ้อนรถไปนำอิหยังจั่งซี้ครับ พอไปถึงปึ๊บก็ตามที่เห็นในคลิปเลยครับ แบบคลิปแรกที่ผมลงอะ เพิ่นก็วัดรอบแรกรอบสองรอบสามเพิ่นนั่นล่ะครับ แล้วเพิ่นก็พยายามแบบว่าสิเอาให้ได้จั่งซี้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปรับเพิ่นก็สิบ่ยอมปล่อยโซ่ที่ล็อกรถนะครับผม ก็ตามนั้นเลยครับ พอวัดเสร็จอิหยังเสร็จก็ ไปจ่ายค่าปรับครับ พอไปจ่ายค่าปรับเสร็จผมก็ กลับบ้านครับ แล้วก็ ผมก็มาเอาคลิปลงครับ แล้วก็ถามว่าวิธีจั่งซี้มันเฮ็ดได้บ่ครับ แบบนี้ตำรวจเฮ็ดแบบนี้ได้บ่ แล้วก็วิธีการวัดวิธีการหยังนี่มันถูกต้องบ่จั่งซี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมอะบ่ได้รับความเป็นธรรมครับ นี่ล่ะครับคือเหตุการณ์ทั้งหมดครับ
ตัวอย่าเรื่องมากเด้อเขาปรับสองพันเลยเด้ โอ้ยอย่าเรื่องมากเด้อเขาปรับสองพันเลยเด้
ถ้าเรื่องมากนี่ถูกปรับสองพันนะครับ ห้ามเรื่องมากเด้อครับ <laughs> นี่แหละครับ เพิ่นก็วัดไปเนาะ วัดไปบัดทีนี้ เสียงมันบ่เกินบัดนี้ มันได้แค่เก้าสิบสามหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิวัดรอบสองเด้อบัดนี้
ห้าพันรอบมาวัดวัด
ชึบ เอ้ย เข้ามาใกล้จักหน่อย เอ้ย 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 ใกล้ๆอีก เอ้ย จึ๊บ บึ๊ด เอ้ย เหลี่ยมเตอะ เออ เหลี่ยมเตอะ แบบทีนี้มันก็บ่เกินคือเก่าครับ มันได้เก้าสิบสี่ครับ เพิ่นขอวัดรอบสามเด้บัดนี้
เรามันเราวัดไม่ถึง เรามันเราวัดไม่ถึง
อ้าวบัดนี้ วัดบ่ถึง วัดไม่ถึงก็วัดใหม่เลยสิครับ เอ้ย จะปัด เอ้ย ใกล้อีก ใกล้อีก เอ้ย เอ้ย ขยับเข้าไป เอ้ย เหลี่ยมเตอะ เอ้ย อ๋อ ขยับไปอีก เอ้ย สุดยอดจริงๆ เอ้ย อ่า อ่ะ อ่ะ เจ็ด เอ้ย เป็นจั่งใดบัดนี้ เออ ไก่บัดนี้ไปสิผ่านเนาะ ถามดู สรุปว่าเรียบร้อยครับ เก้าสิบแปดครับ
เอาเอาสิละ
เก้าสิบแปดเดซิเบลครับ
ไปเข้าไปปรับ ไปดิ
เสียค่าปรับครับ ถูกหรือผิดก็เบิ่งกันเอาเด้อครับผม